คนข้างตัวและพระอาทิตย์โดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์คุณเคยรำคาญคนข้างกายไหมครับทำไมเขาจะต้องแสดงความเป็นห่วงทำไมเขาจะต้องแสดงความเป็นเจ้าของทำไมเขาจะต้องแสดงความกังวล คุณกินข้าวหรือยัง คุณจะนอนได้หรือยัง คุณหิวน้ำไหม คุณง่วงหรือเปล่า เสื้อผ้าคุณจะใส่ชุดไหนใส่อะไร ไปงานอะไรบ้างในวันนี้ คุณรู้สึกไม่เป็นตัวตนไหมครับ คุณรู้สึกรำคาญไหมครับ หลายๆ คนอาจจะคิดว่ามันเรื่องของฉัน มันชีวิตของฉัน ทำไมเธอต้องมายุ่งด้วย ก็เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์นะครับ ดวงอาทิตย์ที่ขึ้นทุกเช้าและตกทุกเย็น เขามีประโยชน์อย่างมากเลย ในการสร้างทำให้ชีวิตในโลกใบนี้ครับ มีวัฏจักรชีวิตที่หมุนเวียนเปลี่ยนไป แสงจากดวงอาทิตย์ก็สามารถที่จะนำมาสังเคราะห์แสงทำให้ต้นไม้ใบหญ้า เกิดสิ่งที่ดีงาม เกิดเจริญเติบโตเกิดขึ้นมาได้ ความร้อนจากดวงอาทิตย์ก็สามารถที่จะมาฆ่าเชื้อโรคหรือทำสิ่งอะไรต่างๆ ได้อย่างมากมาย แต่เราก็เห็นว่านั่นคือหน้าที่และภารกิจของเขานั่นเองที่จำเป็นต้องทำแต่วันดีคืนดีดันมีรุ้งเพิ่มขึ้นมา เราก็เคยเห็นว่ามันเป็นสิ่งแปลกใหม่ มันเป็นสิ่งที่สำคัญ มันเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ เราก็หลงไปชื่นชม และหลงไหลในสิ่งนั้นเอง แต่รุ้งไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเราเลย และมีหนำซ้ำรุ้งไม่ได้เกิดขึ้นทุกวัน มันขึ้นมาแล้วมันก็หายไปเท่านั้นเอง แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ ดวงอาทิตย์ที่ขึ้นทุกวันมีประโยชน์กับเราแท้ๆ แต่เราไม่เคยเห็นคุณค่า และไม่เคยขอบคุณดวงอาทิตย์ด้วยซ้ำไป เปรียบกับคนข้างกายเนี่ยครับ ทุกครั้งทุกกิจกรรม ตั้งแต่ตื่นนอนยันกระทั่งเข้านอน เขาทำหลายอย่างให้กับเรามากมาย แต่เราไม่เคยเห็นคุณค่า ไม่เคยเห็นความดีงาม ไม่เคยชื่นชม ไม่เคยขอบคุณเขาเลยด้วยซ้ำไป สิ่งต่างๆ เหล่านี้ ถ้าเกิดไม่มีเขา เขาไม่ทำให้เรา เขาไม่ได้อยู่กับเรา แล้วเราจะรู้สึกอย่างไร เราไปมัวชื่นชมคนข้างนอก ที่เข้ามาพูดคำหวาน ที่เข้ามาชื่นชม ที่เข้ามาทำดีกับเรา เพื่อหวังผลอะไรบางอย่างเท่านั้นเอง เมื่อเขาได้ในสิ่งต้องการ เขาก็หายไป แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ในสิ่งต้องการ เขาก็จะไม่ประสงค์ที่จะเข้ามาอยู่ใกล้เรา ผิดกับคนข้างเรา เขาจะได้หรือไม่ได้ก็ตาม เขาก็ยังคงอยู่เคียงข้างเราตลอด เพราะฉะนั้นเราควรที่จะรักษาถนอมน้ำใจ และดูแลคนข้างๆไว้ให้ดี ถ้าเมื่อใดเธอไม่อยู่แล้ว เธอไม่ได้ทำหน้าที่ในสิ่งที่ควรทำแล้ว วันนั้นนะครับ คุณจะรู้สึกผิดหวังและเสียใจไปตลอด จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ